วิธีการกรอกออเดอร์สามารถทำได้ดังนี้ ผู้ใช้งานสามารถเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มานา ขีด เอฟ เอฟ เอ็ม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เข้าสู่ระบบโดยการกรอกข้อมูล Username และ Password ที่ผู้ใช้ได้รับจากแอดมิน เมื่อต้องการสร้างออเดอร์ ผู้ใช้กดปุ่ม สร้างรายการออเดอร์ ตั้งชื่อออเดอร์ จากนั้นกดปุ่ม Create เมื่อสร้างเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มเพิ่มออเดอร์ โดยใส่ข้อมูลลูกค้าอาทิเช่น Facebook ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และที่อยู่ของลูกค้าให้ครบถ้วน จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างกดเพิ่มสินค้า เลือกรายการสินค้า จำนวนสินค้า และสามารถกดปุ่มเพิ่มรายการสินค้าที่ต้องการ จากนั้นกดเช็คสถานะโปรโมชั่น และเลือกของแถมได้เลยค่ะ ต่อมาเลือกบริษัทขนส่ง และกรอกรหัสไปรษณีย์ของลูกค้า วิธีการจัดส่งสามารถเลือกแบบ Express และ ซี โอ ดี หากผู้ใช้เลือกแบบ ซี โอ ดี ต้องใส่ยอดเรียกเก็บจากลูกค้าด้วย จากนั้นกดคำนวณราคา ระบบจะแสดงค่าจัดส่งของออเดอร์นี้ และกดเพิ่ม หากต้องการเพิ่มออเดอร์ลูกค้าท่านอื่น ให้กดปุ่มเพิ่มออเดอร์ได้เลยค่ะ หากต้องการดูรายละเอียดของออเดอร์ สามารถกดปุ่มบวก เพื่อดูรายละเอียดของออเดอร์นั้น โดยผู้ใช้สามารถเข้าไปแก้ไข หรือลบออเดอร์นั้นได้ เมื่อกรอกออเดอร์ของวันนี้ครบแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเป็นรายละเอียดค่าใช้จ่ายของแต่ละขนส่ง รวมถึงยอดค่าบริการจัดส่งที่ท่านต้องชำระทั้งหมด ผ่านบัญชี Mana Solution Plus จากนั้นกดอัปโหลดสลิป หากมียอดค่าใช้จ่ายเปลี่ยน สามารถอัปโหลดสลิปเพิ่มได้มากกว่าหนึ่งรูปค่ะ จากนั้นเข้ามาที่หน้าจัดการออเดอร์ กดปุ่มส่งออเดอร์ของวันนี้ เมื่อกดแล้วจะไม่สามารถเข้าไปเพิ่มลบแก้ไขได้อีกค่ะ และรายการออเดอร์ของวันนี้จะเข้าไปอยู่ที่หน้าออเดอร์รอการยืนยัน เมื่อแอดมินอนุมัติแล้ว รายการออเดอร์จะเข้าไปอยู่ในหน้าออเดอร์ที่ได้รับการยืนยันแล้ว หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการแพ็คเพื่อทำการจัดส่งสินค้า ผู้ใช้สามารถเข้าไปเช็คสถานะของพัสดุได้ที่เว็บไซต์ของขนส่งตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ